พระพเจ้าขอเปิดประชุมวัฐสภาพเพื่อให้ทำหน้าที่นิติบัญญัติตั้งแต่วลานี้เป็นต้นไปสมาชิกสภาผู้แทนรัสฎรคือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากประชาชนให้มาปรึกษาหารือกันเพื่อให้การปกครองดำเนินไปตามวิถีทาง แห่งระบอบประชาธิปไตยและให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชาติบ้านเมืองต่อแต่นี้ไปจึงเป็นภาระและความรับผิดชอบโดยตรงของท่านทั้งหลายที่จะต้องร่วมแรงร่วมใจด้วยร่วมสามัคคีกันปฏิบัติ หน้าที่โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถให้งานของชาติดำเนินรุน่ว่วงไปโดยถูกต้องและรวดเร็วดังนั้นการศรึกษาตกลงหรือการอภิปรายในปัญหาใดๆที่จะมีขึ้นในสภา,านี้จึงควร จะได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาช,ชนอย่างแท้จริงและตัวตัวความปรารถนาที่จะให้งานทุกอย่างจมนิดผลที่ดีที่สุดขออนวยพรให้การดำเนินงานของรัฐสภาเป็นไป โดยเรียบร้อยราศจากอุปสรรคทั้งปวงบรรลุผลสำเร็จอันดีงามตามวัตถุประสงค์ทุกอย่างและขอให้ทุกคนที่ประชุมร่วมกันอยู่ณที่นี้มีความสุขสวัสดีทั่วทุกเมื่อไป